สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับแอดจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนแบต Samsung Galaxy A ศูนย์ สอง S และก็ A ศูนย์ สาม S ซึ่งทั้งสองรุ่นครับหลักการจะคล้ายๆกัน วิธีการถอดวิธีการแกะจะคล้ายๆกัน ก็มาเริ่มกันได้เลยครับ ขั้นแรกครับเราก็เอาถาดซิมออกก่อน รุ่นนี้ครับสามารถถอดฝาหลังได้ โดยให้เราครับนำแผ่นพลาสติกแข็งๆ หรือว่าถ้าท่านใดเล็บแข็งครับ เล็บแข็งแรงสามารถเอาเล็บแงะก็ได้ เท่าที่สะดวกได้เลยครับ ตรงนี้นะครับแอดก็จะใช้แผ่นพลาสติกของฟิล์มกระจกเรานี่แหละครับ นี่ครับ พอเปิดออกมาเราก็สามารถดึงฝาหลังออกได้เลย ก็การถอดครับก็ค่อยไล่ไปไล่ไปจนรอบตัวเครื่อง ส่วนทางด้านรุ่น A ศูนย์ สาม S ครับก็จะมีสายแพรสแกนลายนิ้วมือ พอถึงขั้นตอนนี้ตอนที่เราจะยกฝาหลังขึ้น ต้องระวังแพรสแกนนิ้วขาด ส่วนตัวอย่างรุ่นนี้ครับจะเป็นรุ่น A ศูนย์ สอง S จะไม่มีแพรสแกนลายนิ้วมือ ขั้นตอนต่อมาให้เราขันสกรูออกให้หมดทุกตัว และก็มาถอดซิงครอบพลาสติกสีดำนี่แหละครับที่ครอบบอร์ดอยู่ เมื่อเราขันออกครบครับดึงขึ้นมาได้เลย ต่อมาให้เราใช้ปลายเล็บของเราครับแคะขั้วแบตเตอรี่ออก แล้วก็ใช้ปลายเล็บถอดสายแพร ตรงนี้จะเป็นแพรจอนะครับ ค่อยๆถอดระวังแตกระวังหัก ก็อย่าใช้ของมีคมแคะครับ เอาเล็บเรานี่แหละครับดีที่สุด หรือว่าแผ่นพลาสติกก็ได้ ต่อมาครับให้เราทำการถอดแบตเก่าออก ขั้นตอนนี้ครับค่อนข้างจะยุ่งยาก กรณีแบตเสื่อมไม่บวมยิ่งถอดยาก วิธีการให้เรานำแผ่นพลาสติกแบบนี้นะครับเซาะเข้าไปที่ใต้แบตห้ามใช้ของมีคมเด็ดขาดครับ กรณีที่เราใช้ของมีคมเสียบทะลุเข้าไปไฟลุกได้เลยครับ ตรงนี้อันตราย ถ้ามันยกไม่ขึ้นให้เราหาน้ำมันลอนสัน หรือว่าพวกแอลกอฮอล์ที่ทำให้กาวอ่อนตัวครับค่อยหยอดเข้าไปทีละนิด แล้วก็ใช้แผ่นพลาสติกครับค่อยๆงัดเข้าไปงัดเข้าไปแบบนี้นะครับ ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องรีบ ถ้ามันไม่เข้าครับ ก็ใช้น้ำยาหยอดเข้าไปอีกทีละนิดทีละนิด พอกาวใต้แบตเตอรี่ครับเริ่มอ่อนตัวละลาย เราก็ใช้มือยกแบตขึ้นมาได้เลย ยี่ห้อซัมซุงเขาจะติดกาวไว้กับบอดี้เลย ค่อนข้างจะถอดยากนิดนึง สำคัญตรงนี้นะครับ ตรงที่ถอดแบตเก่าออกให้ได้ ขั้นตอนต่อมาก็เอาแบตใหม่มาเลยครับ แบตเตอรี่ในท้องตลาดมีมากมายหลากหลายยี่ห้อ ทั้งของจีนและก็งานมีมอก ก็แนะนำให้เลือกซื้องานที่มีมอกแล้วกันนะครับ ตรงนี้ครับใช้เทปใสแปะที่ก้อนแบตทำเป็นที่ดึงแบตเตอรี่ขึ้นมา กรณีอนาคตครับมาเปลี่ยนแบตจะได้ดึงง่ายขึ้น ต่อมาแล้วก็มาหยอดกาวครับสำหรับยึดตัวแบตเตอรี่ให้อยู่กับบอดี้ให้แน่นครับ ตรงนี้สำคัญ ก็ใส่ให้พออยู่ครับไม่ต้องใส่เยอะ เวลาที่เราจับเราถือแบตจะได้ไม่เคลื่อนไม่สั่น ลืมบอกไปนิดนึงครับก่อนที่เราจะประกอบเราอาจจะเอาแบตหรือว่าขั้วแบตครับใส่แบตเพื่อลองก่อนจะได้ไม่เสียเวลาติดกาวกรณีที่แบตซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้ แบตก้อนนี้ครับแอดได้ลองเรียบร้อยแล้วก็ทำการประกอบเข้าไปได้เลยครับ ในระหว่างประกอบเราก็มาลองเปิดเครื่องดูว่าติดหรือเปล่า ติดแล้วครับก็ประกอบซิงค์ขันสกรูกลับที่เดิมถอดมายังไงก็ใส่กลับอย่างนั้นนะครับ พอถึงขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาประกอบฝาหลังกลับเข้าที่เดิม นี่ครับค่อยๆบีบลงไปเลยให้ครบทุกด้าน หลังจากนั้นเราก็มาลองชาร์จดูถ้าชาร์จเข้าปกติก็ถือว่าผ่านครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ไว้เลยครับถ้ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจแอดจะมาทำให้ดูอีกเรื่อยๆครับขอบคุณครับ